สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อคืนนี้กันดีกว่า เข้าสู่เกมที่ สิบ แล้วประจำเช้าวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันยี่สิบ ก็ปรากฏว่าคริสตัลพาเลซเปิดบ้านแพ้กับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดไป ศูนย์สอง วันนี้ทีมเยือนได้สองประตูชัยจากคาลัมวิลสันกับโจลิงตันครับ ช่วยกันยิงผ่าสาลิกาบุกมาคว้า สาม แต้มไปได้ในค่ำคืนที่ผ่านมา นั่นก็เลยทำให้ตอนนี้นิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับขยับขึ้นมาอยู่ที่ สิบ ของตารางเก็บเพิ่มเป็น สิบสี่ คะแนน ตอนนี้คะแนนตามจ่าฝูงสเปอร์เนี่ยอยู่ หก คะแนนด้วยกัน ในขณะที่ทางคริสตัลพาเลซครับก็ร่วงไปอยู่อันดับ สิบสาม ของตารางฮะคะแนนหยุดอยู่ที่ สิบสาม คะแนน ไปต่อกันที่ดาวซัลโวล่าสุดยังคงเป็นโดมินิกไคเวิร์ตเลวินของเอเวอร์ตันที่ยิงไป สิบ ประตู แล้วก็แฮร์รี่เคนฮะแอสซิสต์มากสุดที่ เก้า ลูก เดี๋ยวเรามาส่งท้ายกันที่โปรแกรมพรีเมียร์ลีกนัดที่ สิบ ในสุดสัปดาห์นี้กันดีกว่านะฮะ เริ่มกันที่เสาร์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนเสาร์นี้นั่นเองครับ ดึกๆก็จะมีไบรตันฮะ เปิดบ้านเจอกับลิเวอร์พูล แมนซิตี้พบเบิร์นลีย์ เอเวอร์ตันจะเล่นในบ้านเจอกับลีดยูไนเต็ด แล้วก็คู่สุดท้ายเป็นเวสต์บรอมเจอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกาก็จะมีทางเซาท์แฮมป์ตันเปิดบ้านเจอแมนยู เชลซีพบสเปอร์ แล้วก็อาร์เซนอลเจอกับวูฟแฮมป์ตันวันเดอร์เลอร์ แล้วก็ปิดท้ายด้วยมันเดย์ไนท์ครับ หรือเช้าวันอังคารที่ หนึ่ง ธันวาคมก็จะมีเลสเตอร์เปิดบ้านเจอฟูลแลมกับเวสต์แฮมพบกับทางแอสตันวิลล่านั่นเอง